ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็จะพามาดู นี่ค่ะ ที่ย่าจ๋าหมักดินไว้เนาะ หมักดินไว้น่าจะครบสิบวัน สิบวันแล้วค่ะ ย่าจ๋าก็รดน้ำนะคะ รดน้ำ รดพวกน้ำ น้ำหมัก น้ำซาวข้าว คืออะไรก็ได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็เอ่อ อี เอ็ม ย่าจ๋าก็มี อี เอ็ม ที่ที่ลุงในหมู่บ้านเขาทำไว้นะคะ เขาเหมือนมารณรงค์ให้ใช้เนาะ เนี่ย พอมารณรงค์ให้ใช้เขาก็จะเอามาบอกแล้วแต่ว่าใครจะหย่อนกล่องบริจาคให้เขาไปเป็นทุนทำใหม่เนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีขี้วัวเห็นไหมคะ ขี้วัวที่ที่มันเป็นก้อนเนี่ยค่ะ มันก็มันก็เปียกแล้วก็เขาย่อยสลายแล้วนะคะ พร้อมปลูกแล้วค่ะ เดี๋ยวจ๋าจะปลูก เนี่ยค่ะ เป็นขี้วัวที่จ๋าหมักไว้เนาะ คือมันไม่ร้อนแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจ๋าก็ลด อี เอ็ม ด้วยที่ ผสมน้ำลด แต่ลดไปแค่ ครั้งเดียวเองค่ะ อี เอ็ม แล้วก็พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยค่ะ ที่จ๋าหมักไว้เป็นชั้นๆเนาะ พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็น้ำซาวข้าว น้ำหมักต่างๆของยายจ๋า เหลือน้ำหมักกากกาแฟนี่แหละค่ะ เดี๋ยวยายจ๋าว่าจะเอามาลด แต่ว่าคงยังไม่ลดละค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือยายจ๋าว่าจะเอาผักกล้าผักมาปลูกแล้ว นะคะ ก็ขุดขึ้นมา ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะมีขี้วัว ที่เราหมักไว้เนี่ยค่ะ เขาย่อยสลายแล้วเย็นแล้วค่ะ ไม่ร้อน ไม่มีความร้อนแล้วนะคะ ตอนเนี้ย ก็คือพร้อมปลูกได้เลย เนี่ยค่ะ ปลูกผักได้แล้ว วันนี้ยายจ๋าจะเอาก้าผักมาลงแล้วค่ะ อีกสองแปลงนะคะ ที่ยายจ๋าได้ทำการ หมักไว้ เนี่ยค่ะ หมักขี้วัวไว้นะ ที่เป็นชั้นๆที่ยายจ๋าว่านะ ยายจ๋าพูดไว้เนาะ ยายจ๋าลงคลิปไป แล้วก็นี่ค่ะ ก็เป็นแบบนี้ เราพามาดูนะคะ วิธีการหมักถ้าเรามีเวลาหมักก็จะดีแบบนี้แหละค่ะ เขาจะขี้วัวเขาก็จะมีเวลาที่จะได้ย่อยสลายตัวเอง พร้อมเป็นธาตุอาหารให้พืชผักของเราได้ กินเป็นอาหารเนาะเนี่ยค่ะ ขี้วัวทั้งนั้นเลย เนี่ยค่ะ เย็นละไม่ร้อนแล้วค่ะ ขนาดแดด จะห้าโมงเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือแดดยัง ยังแรงอยู่เลย ยังมีแดดแรงอยู่ แดดก็ถือว่าแรงนะคะ ก็เดี๋ยวยายจ๋าจะพรวนดินขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ให้ทั่วแปลงแล้วก็จะเกลี่ยหน้าดินใหม่ พรวนดินเพื่อว่าเราจะได้เห็นขี้วัวที่เขาเป็นก้อน เราก็จะได้ช่วยย่อยช่วยบี้เขาแบบนี้ค่ะ ค่ะยายจ๋าก็พามาอัปเดตดูนะคะ ว่าการหมัก ขี้วัวในแปลง เพื่อที่จะให้เขา เป็นธาตุอาหารเป็นอาหารของผักของเรา อ๋อ ถ้าถ้าใครจะปลูกต้นไม้ใหญ่ ก็ไม่ต้องหมักแบบนี้ก็ได้ค่ะ ปลูกลงไปเลยแล้วก็เอาขี้วัวฝังไว้ ขุดดินกบไว้ข้างๆโคนต้นไม่ต้องไปใกล้ๆต้นไม้นะคะ ก็ได้อีกวิธีหนึ่งเหมือนกันก็ทำได้นะคะถ้าสมมติว่าจะปลูกต้นมะม่วงอย่างเงี้ยค่ะ เราเราเราขุดปลูกต้นมะม่วงตรงนี้ใช่ไหมคะอ่ะปลูกต้นมะม่วงลงไปปุ๊บอย่างนี้กบดิน กบดินแล้วเราก็มาขุดตรงนี้ค่ะห่างมาประมาณ อ่าไม่ถึงเมตรค่ะห่างมาประมาณ ครึ่งเมตรก็ได้ หรือว่า ประมาณศอกหนึ่งวาหนึ่งประมาณนี้ไม่ไม่ไม่ต้องถึงเมตรค่ะขุดอย่างนี้ก็เอาขี้วัวลงไป ไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดินกบหรือเอาเศษอาหารก็ได้นะคะขุดไปตรงนี้เอาเศษอาหารฝัง หรือว่าขุดเงี้ยรอบๆเศษอาหารฝังกลบไว้ขี้วัวฝังกลบไว้อย่างเงี้ยก็ได้นะคะถ้าต้นไม้ใหญ่เนาะแต่อันนี้มันเป็นแปลงผักปลูกผักสลัดยายจ๋าเน้นปลูกผักสลัดบนแปลงนะคะ ผักอย่างอื่นยายจ๋าก็ไม่ค่อยจะเอามาลงแปลงข้างบนเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าผักสลัดเขาถ้าไปปลูก ต่ำๆบางทีการทำงานยายจ๋าก็ทำงานลำบาก มันปวดหลังปวดเอวเนาะเราไปก้มๆเงยๆเพราะเราทำงานอาศัยว่าให้เราทำงานสะดวก ขนาดแปลง ขนาดแปลงยกสูงนะคะยายจ๋าลงกล้าผักไปแล้วนะคะยายจ๋าไม่ได้ทำคลิป แปลงยกสูงอ่ะเมื่อวานยายจ๋าเอาลงยายจ๋าเอื้อมอย่างเงี้ยค่ะ ตื่นเช้ามายายจ๋าปวดหลังเลยแบบมันเอื้อมมันสุดเอื้อมแล้วเราใช้เราใช้แรงแรงข้างหลังเยอะ เหมือนเราเอื้อมปลูกเงี้ยค่ะเขย่งด้วยนะคะเพราะว่าแปลงเขาสูง สูงเกือบอกยายจ๋า แปลงก็สูงยายจ๋าก็ตัวเตี้ย เรื่องของเรื่องอ่ะมันเลยเอื้อมตื่นเช้ามายายจ๋ารู้สึกเอ๊ะทำไมวันนี้ปวดหลังยายจ๋ารู้เลยปลูกไปสองแปลงค่ะแปลงนู้นกับแปลงนี้แปลงแฝดนะคะยายจ๋าลงก้าเรียบร้อยแล้วตอนนี้ยายจ๋าก็ทยอยลงก้าผักนะคะ ก็เลยแบบว่า วันนี้แดดเริ่มหมดแล้ว เหลืออ่อนๆแล้วเดี๋ยวยายจ๋าก็จะเอารดน้ำเสร็จพรวนดินเสร็จยายจ๋าเอาฟางคลุมยายจ๋าก็จะปลูกผักอีกเลยสองแปลงค่ะยายจ๋าจะได้เคลียร์ถาด อ่า เราจะได้รู้ว่ากล้าผักเราเหลือแค่ไหนเนาะ ยายจ๋าเหมือนเหมือนมีแววจะไม่ได้กลับต่างจังหวัดแล้วค่ะดูท่าทางแม่ยังไม่อยากให้กลับ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ก็พามาอัปเดตดู ดินดินที่เราหมัก เอาขี้วัวมาหมักบนแปลงเนาะพร้อมที่จะปลูกได้แล้วค่ะเย็นแล้วแล้วก็ย่อยแล้วด้วยเนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้เนาะ อี เอ็ม เขาก็จะช่วยย่อยไวนะคะ ยายจ๋าคิดว่าปลูกได้แล้วค่ะเพราะว่าสิบวันแล้วเนาะประมาณนั้นที่ยายจ๋าเคลียร์แปลงมาแล้วก็หมักดินมา สิบวันก็ใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าพาปลูกก็พามาอัปเดตดินที่ยายจ๋าจะปลูกผักในวันนี้เนาะที่เราหมักกันในแปลงนะคะถ้าเป็นประโยชน์ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ยายจ๋าได้ทำคลิปออกมาช่วง สงกรานต์ถ้าย่าจ๋าไม่ได้กลับต่างจังหวัดเนาะย่าจ๋าจะมีเวลา ทำอย่างอื่น มากอยู่ค่ะเดี๋ยวย่าจ๋าจะยังยังไม่อยากพูดไปนะคะไม่อยากรับปากว่าจะทำนู่นทำนี่เดี๋ยวมันทำไม่ได้มันก็เหมือนเป็นการโกหกย่าจ๋าไม่อยากจะพูดไปค่ะ พูดแล้วมันทำไม่ได้มันจะเหมือนแบบโกหกตัวเองด้วยโกหกคนอื่นด้วย อขอให้มีเวลาได้ทำได้ลงมือก่อนค่ะเพราะงานย่าจ๋าเยอะมากทั้งงานในบ้านทั้งนอกบ้านทั้งทำอะไรหลายๆอย่าง ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ชอบ ถ้าชอบในการหมัก วิธีการหมักดินเตรียมแปลงระยะ สิบวันสิบห้าวันขึ้นไปของย่าจ๋าอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะใช้งานเพื่อที่จะปลูกพืชผักให้ได้สวยงามนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกด้วยนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม คลิปของย่าจ๋าพาปลูกนะคะที่เข้ามาเป็นให้กำลังใจคลิปของย่าจ๋านะคะ ย่าจ๋าต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ ก็ ย่าจ๋าก็มีกำลังใจนะคะก็ยอดวิวยอดคนติดตามเพิ่มขึ้นมานิดๆหน่อยๆถึงจะยังไม่ผ่านกฎแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะย่าจ๋าก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆย่าจ๋าก็ไม่รู้ว่าถ้าผ่านกฎ แล้วก็ย่าจ๋าจะ เอ่อทำอะไรเป็นมากไปกว่านี้หรือเปล่าหรือว่าจะจะมีรายได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เพราะว่าตอนนี้อีเมลมันไม่มีการแจ้งเตือนเลยค่ะอีเมลย่าจ๋า อีเมลเหมือนอีเมลเต็มเหมือนข้อความในอีเมลเต็มอย่างเงี้ยค่ะมันขึ้นแล้วพอเวลาย่าจ๋า เมื่อเมื่อก่อนจะมีอีเมลเตือนเดี๋ยวนี้ไม่มีอีเมลอะไรเข้าเลยมันเป็นไปไม่ได้นะคะแสดงว่าเต็มย่าจ๋าต้องไปได้ลบอีเมลค่ะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะลองลบดู เพราะว่าย่าจ๋าตั้งแต่เข้าอีเมลมาย่าจ๋ายังไม่เคยลบลบมันน่าจะเต็มค่ะมันเคยแจ้งเตือนมาว่ามันเต็มย่าจ๋ากลัวแบบ Google เขา ส่งเมลอะไรมาย่าจ๋าแล้วมันพลาดไปไม่ได้อ่านไม่ได้ตอบไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ค่ะก็ ใครรู้อะไรก็ช่วยแนะนำย่าจ๋าด้วยนะคะเพราะย่าจ๋าก็ ไม่ได้ไม่ได้รู้ตรงนี้มากมายนะคะส่วนมากก็พี่ต้อมค่ะเขาแนะนำย่าจ๋ามาหลายๆอย่างย่าจ๋าก็พยายามทำตามเนาะ ทำตามเพราะว่าเขาเรียนมาเนาะเขารู้เลยย่าจ๋าไม่ได้เรียนตรงนี้มา ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่ค่ะ ย่าจ๋าแต่ก็ชอบชอบการทำแบบนี้นะคะนะคะแบบว่าการปลูกผักการอะไรเงี้ยค่ะอยากทำช่อง ย่าจ๋าก็ได้แรงบันดาลใจด้วยจากพี่ต้อม ได้คำปรึกษาจากพี่ต้อมเยอะนะคะก็เป็นกำลังใจเป็น แรงบันดาลใจให้ย่าจ๋าได้ทำช่องนี้ขึ้นมานะคะเพราะว่าย่าจ๋าก็อายุเยอะแล้วเนาะ แล้วออกจากงานมาก็อยู่บ้านรายได้ก็แค่นี้ย่าจ๋าก็เออชอบทำแบบนี้เราก็ชอบปลูกผักอยู่แล้วเรามาทำแบบนี้บ้างมันก็ดีเหมือนกันค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็พามาเตรียมไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวย่าจ๋าก็ จะรดน้ำแล้วคลุมฟางแล้วก็รดน้ำอีกทีหนึ่ง รดน้ำให้ฉ่ำก่อน คลุมฟางแล้วก็รดน้ำให้ฉ่ำอีกทีหนึ่งแล้วก็ปลูกนะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ดูแปลงแปลงนู้นด้วยค่ะย่าจ๋าจะปลูกวันนี้แหละเตรียมไว้แล้ว ปลูกวันนี้ค่ะมีหลายอย่าง เดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวมันทำยากนะคะ ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ